OR ลงทุน Food and Beverage ดันโอ้กะจู๋ขายผ่านปั๊มปตท ร้าน Café Amazon สร้างความฮือฮาอีกครั้งเมื่อ OR หรือปตทน้ำมันประกาศลงทุนร่วมกับบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่ ผู้ดำเนินกิจการร้านอาหารเพื่อสุขภาพอย่างโอ้กะจู๋ ด้วยสัดส่วนหุ้น 20% ผ่านบริษัทมอดูรัสเวนเจอร์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ OR จะตั้งเพื่อลงทุนในธุรกิจภายในประเทศไทยสำหรับการลงทุนในครั้งนี้ OR ตั้งเป้าขยายสาขาร้านโอ้กะจู๋ผ่านปั๊มน้ำมัน PTT Station กว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศรวมถึงจำหน่ายอาหารในรูปแบบ Grab and Go ผ่านร้าน Café Amazon ที่มีมากกว่า 3,000 สาขาในเขตกรุงเทพปริมณฑลและภาคเหนือเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับผู้บริโภค ทั้งนี้ยังเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME และเกษตรกรผู้ปลูกผักในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขยายช่องทางจำหน่ายสินค้า เนื่องจาก OR มีกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจที่มุ่งเน้นการเติบโตจากภายนอก เพื่อเพิ่มผลกำไรในระยะยาว จึงเน้นร่วมทุนกับบริษัทที่มีศักยภาพ ซึ่งบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่มีจุดเด่นในเรื่องของการปลูกผักด้วยระบบเกษตรอินทรีย์และส่งตรงจากฟาร์มผักขนาดใหญ่จากจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย โดยในปัจจุบันร้านโอ้กะจู๋มีทั้งหมด 14 สาขา อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ 2 สาขา และกรุงเทพ 12 สาขาด้วยกัน ส่วนการลงทุนครั้งนี้จะเติบโตไปในทิศทางไหนต้องรอติดตามกันในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก Marketing Oof
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ